จังได้อีกหนึ่ง
พุ่นจ้าพุ่น
พี่ครับเป็นแปลนเลยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย พุ่นน่ะมันไปถึงพี่อีกพี่ โอ้ย
งามบ่ครับ เกิดแจมกันกับผึ้งแดงครามยังได้นอนบาน
ดอกนี้สวยแฮะ เห็ดปวกอิหยังล่ะพี่น้องเอ้ยบอกมัน <laughs>
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันกับบานวินกับน้องหนึ่งในเสาร์ที่จะได้น้องหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันพุธเนาะจ้าที่8พฤศจิกายนพ.ศ. 2566จ้า
เราก็มาหาเห็ดที่เก่านะครับ มาตามล่าหาเบิ่งหลักๆกับเห็ดผึ้งแดงครามแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นจ้า
วันนี้เขาป่าพิกัดป่าหนองแปกนะครับอยู่ในเขตบ้านหนองแปกตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปลุ้นกันเบิ่งนะครับมื้อนี้อากาศก็ส่งสิแจ่มใสอยู่เนาะ
เมื่อคืนฝนตกเนาะ
แม่นเมื่อคืนก็ตกอย่างหนักคือกันครับฝนอยู่ในเขตอำเภอบุณฑริกนี่นะครับไปลุ้นกันเบิ่งสิมีเห็ดหยังแหน่ครับ
ไปจ้ะ
อ่ะเริ่มต้นเข้ามาเห็ดหยังน้องหนึ่ง
โอ้ย
พอแล้วบ่
งามแฮงจ้ะ นี่พุ่นน่ะพี่วินเนี่ย
ได้ละ
พุ่น พุ่นน่ะ
พุ่นนะครับ
โอ้ย เป็นหมูเลยพี่ โอ้ยพุ่นน่ะ
เป็ดพุ่นบนน้องหนึ่ง
พุ่น พุ่น
อ่ะเก็บเลยไปเรื่อยๆ
พุ่นอะไร โอ้ย นี่จ้า
ผึ้งแดงคราม
สิ่งที่ตามหาเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
กำลังงามเลยจ้ะ
ท่านที่สังเกตเบิ่งว่านสิเห็นอยู่ดอกน้อยหลายอยู่เนาะตอนเก็บเลือกเอาเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ย ตัวน้อยๆก็จงไปอีกเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น ไล่ไปเลยหนึ่ง
โอ้ย
งามบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่
เสือมันก็ปาดวันนี้คือเก่า เสืออยู่ดอกพุ่นดอกเนาะ จังไดวินตัวใดก่อนตัวนี้ก่อนนะ ท่านมองไล่ถามตัวใดก่อน <laughs> นะ เป็นคูเลยจ้ะ ปาดขาเอา จ้า ติดกัน พ่อปวดเลยพี่อุ้ย ปาดสาในเด้อจ้ะ ก็ขออภัยหลายๆ
หมู่ใหญ่แห้งครับกันนี่ แต่เก่าเฮ็ดเพิ่งกระดงก็สิออกหมู่ใหญ่กันเด้
จ้า ต้น
เพราะว่า หม่องโซนใดเห็ดเพิ่งกระดงเคยออกนี่เห็ดผึ้งแดงครามก็สิออกนำกันเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นมาคู่กันเนาะ
รุ่นนี้พอดีครับ
พอดีครบเพาะไปวิน อุ้ย เอา เพิ่นได้มานำกัน
จะได้พอแล้วก็ต้องเอาเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
จุดใดพอจงก็จึงจงครับ ถ้าน้อยแห้งก็จงเด้อน้องหนึ่ง
จ้า จงเพิ่นไว้อยู่เอ้ย ปัญหาเพิ่นใหญ่เนาะ
แม่นหรือบางเทื่อก็พ่อแม่พี่น้องมานำกลเนาะ
แม่นจ้ะ
ให้น้องหนึ่งมีแต่เงาใหม่
ผู้เก็บบ่เห็นได้บัดแต่ว่าผู้ทายเห็น เอ้ย เกิดแนวใดล่ะเนี่ย
ยายไปทางเพิ่นเห็นบ่
จ้า
มาพี่เด้อน้องหนึ่งบานเด้อ
จ้า
พี่
ขาอ้วนอยู่ได้เนี่ยวิน พอดีอยู่ ตัวนี้จงไว้ ตัวนี้ โอ้ยวิน ปุ๊บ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 
จงมา
จงกันจงกัน นะตัวนั้นจง เอาหนึ่งปุ๊ก
จะมีทางนี้
ตะมุตะมิก็เอาไป ปลูกไปอีก ดูนี่เงาลูกโคกจ้ะ ตัวนี้เป็นเงา นี่อีกจ้า เอาพี่เพิ่นไป
เห็ดชนิดนี้ต้องแกงให้สุกๆเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเพิ่นว่าเห็ดตาทิพย์เด้บางคนเพิ่นเอิ้นเนาะ
เป็นหยังคือว่าเห็ดตาทิพย์ตรงนี้
<laughs> หลายซื่อ แกงบ่สุกนี่สิเป็น
มีเมาเนี่ยจักหน่อย
เมาๆเนาะ ตัวนี้คือแต่ขา
แกงสิโดนๆก็สิได้รสชาติดีครับ
โอ้ยขึ้นเบิดเลย
ตัวนี้นะน้องหนึ่ง
โหดแห้งนะเนี่ย
นี่ครับเป็นแปลนเลยนะครับ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย คนน่ะมันไปถึงพี่อีกพี่
ลงมือน้องหนึ่งลงมือ
ลงมือเลยจ้ะแนวนี้ลงมือแล้ว ปาดเอาขาเพิ่นเลยเนาะพี่เนาะ ปาดก็บ่ได้น้องนึงบ่เห็น ใส่ตานะ
หมูใหญ่ๆมีกี่หมูอีกคือกันละมื้อนี้ เมื่อวานเห็นไว้น้อยๆเนาะครับ ท่านได้ที่เบิ่งคลิปเมื่อวานก็อาจสิเห็นคือบอกอันนี้บอกอีกเทื่อนึงเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ เพิ่นถือฝนนำบ่จักเนาะ นี่ขาเพิ่นสิเป็นกวงๆแน่เนี่ยจ้ะเพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งขาเน่าเนาะ บางเทื่อก็ขาเอาบ่ได้
แต่ว่าหมู่นี่ก็มีตันหลายอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ ขาเป็นแหงไปเลยก็มี
ถ้าใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยสิเป็นแนวนี้แหละครับจึงว่า
นี่
นิยมกินน้อยๆรสชาติสิดีขาแน่นเนาะ
แม่นจ้ะแซ่บจ้ะ
นี่น้องหนึ่งดอกนี่ดิ
ใช่วินตัวนี้เน่าแล้วน้องหนึ่งว่าน่ะ
ใส่ตัวพี่บ้าน
เน่าไว้เฮ็ดอันนี้ แต่ว่าไข่อยู่ขาแห้งหม้องนี้ ปกติถ้าอันนี้สิเป็นหนอนเลยเนาะ อยู่ในหลุมพุ่นก็มีวินมาจะเป็นเพิ่นจะเกิดคัก เห็ดหลุม ดอกนี้นะ
นี่ครับนี่หน่อยเพิ่นนี่ย่างนี่จงไว้คือเก่านั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อื่นมื้อหื้อก็ได้เก็บอีกครับ
ตัวนี้หูนี่มึงเจอจังไดเลยวิ
ตัวนั้นตัวนี้บ่แม่นเด้อน้องหนึ่ง
ตัวนี้เสี่ยวเพิ่นน้องนึงเอิ้นเสี่ยวเพิ่นมึงเนี่ยพี่ดอกหนึง ปล่อยเพิ่นมานี่แล้วเนาะ
เอาหั่นละให้เพิ่นดันขึ้นมาพี่เอาพี่ เอาเสี่ยวเพิ่นออกนี่
เสี่ยวเพิ่นไว้หั่นละนั่นเด้ย่างดอกหน่อยเพิ่นอยู่ อึบ พุ่นน่ะ
เห็นบ่ครับจับแล้วก็จะเป็นสีขามแนวนี้ดอกตะมุติมิเลย
จ้า
อีกหนึ่งปีอีก
แนวนี้เขาเอิ้นว่าจังไดไอ้วินแนวนี้ เกิดหลายแห้งจ้า
เป็นแดงๆครับว่า
พี่อีกพี่ข้างหลังนึงพี่
ใช่แล้วหนึ่ง
แม่ผมเป็นแถวอยู่
อ่ะ ได้ไปจักหน่อยครับ
เฮ้ย พี่
เดี๋ยวได้หนึ่ง
<laughs> อีกจ้ะ ปาดเลยปาดเลยมานี่ เป็นเงาเป็นกอค่ะคนนี้ เอ้าตัวนี้คือเกิดแนวนี้ ปาดขาวเลย
ทางได้อีกหนึ่ง
คุณจ้าคุณ อีกจ้ะ เป็นคู่จ้ะ เป็นคู่เป็นกอ ตัวนี้ก็งามคือกันจ้ะ นั่นอยู่ข้างมือไอ้วินก็มีเลยนะ ขาบางอย่างเลย ไอ้วิน โอ้ย มันสอนแห่งไอ้วินเลย
ในผลบ่น้องหนึ่ง
โอ้หลายแห่ง นั่นน่ะ
มาเป็นเจียบอยู่น้องหนึ่งว่า
ฮะนี่อีกใช่ไหม พอดีคำเลยหน่อยวินเนาะ
หอมคือกันเด้ครับแกงนี่เนาะ
แม่
บางท่านก็ ว่าคิ้วแต่ว่าผมว่าหอมครับ
แล้วแต่ผู้มักเนาะ
หอมเด็ดกินแบบปลาๆเลยแหละครับ
กินเห็ดปลาเนาะ
มันแต่ดอกตุ้มๆแนวนี้ขาตันๆแนวนี้โอ้ยกรอบดีคือหยังนี่
สุดยอดจ้ะ ดอกหน่อยมันก็จงไว้เนาะ
แต่ดอกใหญ่เป็นแน่นอน
จ้าดอกหน่อยก็ปล่อยไว้จ้ะ ไปน้ำกันนะตัว
อันแบบนิ่มนวลแฮง
ยอมแห้งเนาะ
เดินถึกดอกหน่อยเพิ่นครับดอกหน่อยหลายแฮงเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ตัวนั้นยังจีกอยู่
ดอกน้อย
ดียังอยู่พี่
เบิ่งไกลๆน้ำนั่นหนึ่ง
จ้า นี่อีกจ้า นี่เป็นขาหลายดิ
เกิดน้ำกันเลยวันนี้
จ้า
แข้งขาลายแล้วก็ยาวตัวครับ
แดงข้ามเนาะนั่นขาเนา
เห็นบ่ครับ
นี่ อ๋อตัวนี้พึ่งเขาหน่อยจ้า
เกิดแจมกันกับผึ่งแดงข้ามยังได้น้อบาน
ยังนอบาดแนวนี่
เห็ดปวกแล้วหนึ่งหนึ่งจะเก่าวาน
อ๋อ เห็ดปวกอยู่ไอวิน
แม่นบ่
แต่ว่าปวกแนวใดแนวนี่ นั่นคือมีดอกเดียวสันดอก
หาเบิ่งอีก
จ้า ดอกนี้สวยแฮะ น้องใส่ราคาเพิ่นเลย พี่
ผลดีหนึ่ง
จ้า เห็ดปวกอิหยังล่ะพี่น้องเอ้ยบอกนั่น
เห็ดปวกจนสิปลายเดือนโอ้จนกลางเดือนแล้วเนาะหนึ่ง
จ้า
ที่8แล้วเกือบกลางเดือนแล้วครับ เห็ดปวกแล้วก็
เห็ดผึ้งขาลายจ้า
เห็ดปวกก็มี4-5 ดอกเท่านั้นหนึ่ง
จ้า
ยาว ผึ่งแดงตัว
จ้า ผึ้งขาลายจ้า
ยาวต่อหนึ่งยาวต่อ
ตัวนี้คือขาอ้วนดีแท้ ตันพร้อม อุ้ยดอกนี่ นะ
หมูใหญ่เห็นแล้วหนึ่ง
จ้าอุ้ยขาเขาเนี่ย เหลาคือกันไหนเคยให้เพื่อนเขาดงเนาะ ตัวนี้ขาน้องไอ้วิน คุณน่ะ ได้อยู่ ตัวนี้บ่เน่า อ้วนๆเลยเนี่ยแถวนี้
ขาตันดีจะน่าเนาะ
จ้า อุ้ย
เอาไปทีละช็อตเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
อีกหนึ่ง
จ้า
ปีนี้ฝนดีหลากหลาว่าน้องหนึ่ง
จ้าพี่อีกไอ้วินพี่
เห็ดออกหลายหลากหลาครับ ก็หมุนเลยได้น้องหนึ่ง
โอ้ยไอ้วินพี่แนม หาขึ้นเอาเนาะดอก เดี๋ยวนี่ เออ ดีจ้า ดีจ้า ตุ๊ปุ๊หนึ่ง
เปลี่ยนบรรยากาศ
เห็ดมันปูเนาะ
เอาสีเหลืองครับบาน
ตัวนี้ใหม่ทับเพิ่นเนาะ
แดดเริ่มเห็นแจ่มแน่แล้วมื้อนี้เนาะ
จ้า
ออกไปทางเป็นมื้อนึง
จ้า พี่อี
แดงเหลืองมื้อนึงมื้อนี้
แดงเหลืองมื้อนี้
ใส่ตาก่อนหนึ่ง
ค่ะคือเหงาจ้ะ
อีกนึง
จ้า
ถึงหลังก็มีเด้อระวังเหยียบเนี่ย
จ้า
มันปูใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
เกิดดนด้วยกันครับเก็บ หลายเทื่อแล้วเนาะนี่เนาะ
จ้า ถ้าฝนตกแฮงสิเกิดอยู่บ่เช้าน้อยวินเนาะ
คืนนี้ได้หนึ่งมึงแห้งอยู่
แม่น เอา
ไม่จับบ่หนึ่ง
แม่นจ้ะนี่ พี่ ไม่ทับไว้ บุ้ย นะ
มันปูกับหมูใหญ่ เพิ่งแดงข้ามแห้งใหญ่คือกันนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ แห้งงามแฮะ
มาซุ่มนั้นได้อยู่บ่นี่
ตัวนี้เอาอยู่
ยังอีกบ่
ยังอยู่จ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ
วิธีหาก็ย่างหาไปเรื่อยๆได้ครับ ย่างขามไปก็สิเป็นโฮมเป็นโฮมอยู่นั่นหนึ่ง การหาเห็ดผึ้งแดงข้ามก็ได้ครับเห็ดทุกชนิดแหละครับก็ เลือกสรรเอาวันพอเห็ด ที่รสชาติดีแล้วก็บ่มีพิษนะครับ เลาะมาเรื่อยๆก็สิพอแนวนี้เนาะน้องนึง
จ้า สุดเอื้อมเลย
นะครับตอนนี้ก็เวลาบ่ทันสายเด้อครับ 9:48นะครับแต่ว่าไปคักแล้วครับมื้อนี้ พอพี่น้องหลายนะครับมื้อนี้ เพราะว่าเฮ็ดออกเนี่ยครับพี่น้องท่านใดมาก็ให้มันหมานนะครับผมหมานทุกคนเนาะน้องหนึงเนาะ สิได้พาออกเมื่อแล้วครับมาเบิ่งผลงานกันเลยครับบาด ผลงานเฮามื้อนี้น้องหนึงเกือบ กลายเครื่องขึ้นมาเนาะน้องหนึงเนาะ
จ้าดอกตะมุตะมิเนาะมื้อนี้เนาะ
แต่ว่ามีแต่ดอกคัดทั้งนั้นเลยครับมื้อนี้ ก็เป็นเห็ด
มื้อนี้บ่มีดอกบานเลย
แม่น ส่วนมากหลักๆเขาจะเป็นผึ้งแดงข้ามเนาะ
จ้า
แล้วก็เห็ดมันปูครับแล้วก็มีเห็ดปวกจักดอก
4-5 ดอกก็เฮ็ดผึ้งเขาหน่อยเนาะ
แม่น ผึ้งกันหน่อยจักดอกหนึ่ง
นี่เด้น้อง
ผึ้งข้าวน้อยแล้วก็ผึ้งขาลายนะครับก็ยัง
ดอกหนึ่ง จ้า
แต่ว่าน้ำหนักนั่นเกือบ2 โลอยู่จักน้องหนึ่งนี่เนาะ
จ้า เพราะว่าดอกหน่อยเนาะจ้า
ครับเป็นเห็ดดอก ตะมุติมิคือว่าแล้วเนาะ
จ้าซ้ำน้องกูเกิลนี่พี่ ค่ะนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินก็พาพี่น้องเข้าป่ามาหาเห็ดเนาะจ้ะก็ถือว่าหมานเลยเนาะจ้ะมีแต่ดอกน้อยๆเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้สำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดอยู่หม่องใดหมายใดเนาะจ้าพี่น้องก็สิได้ฮู้พิกัดแล้วก็สิได้เข้าหาจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่ามื้อนี้นะครับในวันพุธที่8พฤศจิกายน2566นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมก็ยังมีความหมานและก็มาตรฐานที่เก่าอยู่นะครับเห็ดหมู่ใหญ่ๆดอกงามๆนะครับผมมื้อนี้ได้เป็นเกือบ2กิโลอยู่นะครับคันว่า2กิโลก็กว่า ก่อนจากกันมื้อนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมติชมกันมาในรายการนะครับผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจก็ขออภัยไว้นำนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมากมีได้บารมียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันมื้อใหม่ครับผม